สวัสดีครับ กราบทักทายสบายดี สวัสดีครับพี่น้อง กราบทักทายสบายดี พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบบ่าวนุ คนเก่าคนเดิมครับพี่น้อง มื้อนี้พบหน้าพบตากันเช่นเก่าเช่นเคยเนาะครับเนาะ มื้อนี้เนาะครับพี่น้อง หลังจากที่บ่าวนุได้ไปเห็นข่าวเนาะ ที่ว่าในการเนาะครับ ปรับขึ้นค่าเข้าชมเนาะ ประตูชัย หลังจากอัปเดตใหม่เนาะพี่น้อง หลังจากที่ว่าปรับปรุงใหม่ แบบคนลาวหลายๆ คนก็แบบรู้สึกว่า เอ้า เป็นหยังคือแบบ คือปรับขึ้นสูงแท้เนาะ จากปกตินะพี่น้อง แต่ก่อนเนาะ ที่ว่าบ่าวนุเคยไปอยู่เวียงจันทน์แต่ก่อนเนาะ ค่าเข้านะพี่น้อง มีแต่ประมาณ 5,000 กีบเนาะครับ 5,000 กีบก็เป็นเงินบาทก็ประมาณเกือบ 10 บาทนี่แหละพี่น้อง คิดว่าเนาะ ประมาณ 10 บาทนี่แหละ สำหรับคนลาวเนาะ ที่แบบว่าแต่ก่อนก็คือบ่ได้ขึ้นเนาะพี่น้อง บ่ได้ขึ้น แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นอาจจะปรับปรุงใหม่ แล้วก็ให้ขึ้นเที่ยวชมอยู่ทางด้านเทิงเนาะพี่น้อง มันจะมีแบบชมวิวอยู่ด้านเทิงเนาะ เพราะว่าเพิ่นปิดปรับปรุงหลายปีเติบเนาะ หลังจากที่ว่ามีอันนั้นทุนจีนเนาะพี่น้อง ที่ว่ามาปรับปรุงให้นะ หลายๆ คนคิดว่าทุนช่วยเหลือล้าเนาะ แต่ว่าหลายๆ คนก็คิดว่า เอ้า เป็นหยังคือว่าปรับปรุงแล้ว คือแบบ คือว่าอันนั้นค่าเข้าชมเนาะพี่น้อง 30,000 กีบอะนะ มันคือแพงแท้เนาะ สำหรับคนลาวเฮาเองนะ ราคานี้เนาะ ราคานี้ก็คือสำหรับคนลาวที่แบบอยู่ในบริเวณนั้นเนาะ ก็ต้องได้เข้าไปเที่ยวชมเนาะ แต่ว่าราคาของคนไทยเนาะ ที่ว่ามาเที่ยวชมอะนะ จากแต่ก่อนเนาะพี่น้อง ทั้งอันนั้น หลายๆ บ่อนเลยพี่น้อง ที่ว่าบ่าวนุเคยไปเนาะ เวียงจันทน์ บ่ว่าจะเป็นธาตุหลวงเวียงจันทน์เนาะ แล้วก็หอพระแก้ว ประตูชัยเนาะ ที่ว่าคนเขาเจ้าไปเที่ยวอยู่เวียงจันทน์ สำหรับคนลาวเฮาเองเนาะ แต่ก่อนนะ แต่ว่าที่ว่าบ่าวนุเคยอยู่นะ แต่ก่อนสำหรับคนลาวแม่น 5,000 กีบเนาะพี่น้อง ทุกสถานที่เลย บ่ว่าจะเป็นหอพระแก้ว หรือว่าวัดศรีสะเกษเนาะ แล้วก็พระธาตุหลวงเวียงจันทน์ พระธาตุหลวงเวียงจันทน์ก็แม่นคนลาว 5,000 กีบเนาะครับ ถ้าว่าเป็นคนไทยเนาะ ถ้าว่าเป็นคนไทยไปเที่ยวชมเนาะพี่น้อง ก็ตกอยู่ประมาณ 30,000 กีบเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือเป็นหยังประตูชัยคือว่าปรับขึ้นเนาะครับ สูงแท้ เป็นย้อนเศรษฐกิจบ่เนาะครับ เป็นย้อนเงินเฟ้อบ่ หรือจั่งใดเนาะ ก็เดี๋ยวมาเบิ่งเนาะพี่น้อง มุมมองของคนลาวที่ว่าบ่าวนุจะอ่านคอมเมนต์เนาะ ที่ว่าเห็นการโพสต์ลงไปแบบมีความคิดจั่งใด หลังจากที่แบบว่ามีการปรับขึ้นเนาะครับ ปรับขึ้นค่าเช่าเนาะ ต้องบอกเลยเนาะพี่น้องว่าสถานที่นั้นเนาะ แบบหลายๆ คนเขาเจ้าไปเที่ยวนะพี่น้อง มันก็เป็นจุดหนึ่งเนาะที่แบบว่าดึงดูดเนาะ ดึงดูดให้คนไปย่างไปหยัง เพราะว่ายามแลงเนาะ หลังจากที่เลิกเวียกไปแล้ว เขาเจ้าก็เป็นคนลาว ตัวอย่างว่าคนลาวคือเฮาแบบเป็นเฮ็ดเวียกอยู่หั่นเนาะพี่น้อง เฮ็ดเวียกอยู่ในเวียงจันทน์น่ะนะ แล้วก็เวลายามแลงมาเนาะ ก็ไปเดินเล่นเนาะพี่น้อง ไปเดินเล่นธรรมดา แต่ว่า ถ้าว่าบ่ได้ขึ้นเนาะครับ บ่ได้ขึ้นไปเทิงอันนั้น บ่อนชมวิวหั้นแหละ ที่ว่ามันมีประตูชัย แล้วมันจะเป็นแบบบ่อนที่ว่าเขาเจ้าชมวิวอยู่เทิงนะ แม่นว่าบ่ได้เสียเงินเนาะ แต่ว่าถ้าขึ้นไปชมวิวอาจจะเสีย ก็คือคนลาวหลายๆ คนเนาะพี่น้อง ได้เห็นแบบ เอ้า เป็นหยังแบบคนลาวเฮาคือได้เสียหลายหั้นนะพี่น้อง ทั้งที่ว่าคนลาวเนาะ เป็นสถานที่นี้มันเป็นแบบ มันเป็นบ่อนที่ว่าคนในเวียงจันทน์เขาเจ้าไปเที่ยวชมหั้นนะพี่น้อง เป็นบ่อนที่แบบว่าอันดับแรกๆ เนาะ ที่ว่าคนอยู่ในเวียงจันทน์ต้องไป ก็คือประตูชัย พระธาตุหลวงเนาะ แล้วก็หอพระแก้วเนาะพี่น้อง ก็คือเป็นจุดใจกลางเมืองที่สำคัญเนาะ ในการที่ว่าคนอยู่เวียงจันทน์เขาเจ้าต้องไปอะนะ ต้องแบบหม่องนี้เนาะพี่น้อง ถือว่าเป็นจุดสำคัญนั่นแหละ ถ้าว่าผู้ใดไปเวียงจันทน์ก็ต้อง ถ้าว่าบ่ไปประตูชัยหรือว่าพระธาตุหลวง แล้วก็หอพระแก้วแม่นว่าไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงเนาะ สำหรับการที่ว่าจะไปเที่ยวเวียงจันทน์นั่นเองพี่น้อง ถ้าว่าไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงเนาะ ถือว่าถ้าว่าบ่ไปสถานที่นี้แม่นว่าไปบ่ฮอดอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเนาะพี่น้อง ในมุมมองของคนลาวที่ว่าเขาเจ้าเคยไปเที่ยว บ่ว่าจะเป็นประเทศไทยบ่เนาะพี่น้อง ที่ว่าหอพระแก้ว หรือว่าสถานที่ต่างๆ เนาะพี่น้อง วัดวาอารามต่างๆ เขาเจ้าว่าบอกเลยว่าประเทศไทยคือคนไทยเนาะครับ เข้าฟรีนะ มันเป็นอิหยังที่แบบว้าว มันคือดีเนาะพี่น้อง เป็นหยังบ้านเพิ่นคือแบบ เอ้า คือบ่ได้เสียคือบ้านเฮาเนาะ แบบบ่ได้เสียค่าเข้าอะนะ ทั้งที่แบบเฮาเป็นคนลาวเนาะพี่น้อง เป็นคนลาวที่ว่าอยู่ในหั้นน่ะนะ แต่ว่าเป็นหยังคือต้องได้เสียค่าเข้าเนาะ อันนี้เสียอยู่แม่ อันนั้นเสียอยู่ก็ถือว่าบ่แม่นปัญหาเนาะ แต่ว่าเป็นหยังคือแบบมันแพงขึ้นเนาะพี่น้อง หลังจากที่ว่ามีอันนั้นบูรณะเนาะพี่น้อง มีบูรณะจากการก่อสร้างอะนะ จากก่อสร้างของทุนจากประเทศจีนเนาะ แล้วก็มีการปรับขึ้น ซึ่งว่าจะปรับขึ้นเนาะพี่น้อง ในวันที่ 2 ธันวาคมเนาะ เป็นวันชาติลาวนั่นแหละ เดี๋ยวมาเบิ่งพี่น้องมุมมองของคนลาวว่าเขาเจ้าจะมีความรู้สึกจั่งใดเนาะพี่น้อง หลังจากที่ได้เห็นโพสต์นี่เนาะ ที่ว่ามีเพจหนึ่งเนาะ เพิ่นได้ออกมาโพสต์ว่า กำลังจะปรับขึ้นเนาะครับ ค่าเข้าชมประตูชัยของประเทศลาวเนาะพี่น้อง หลังจากที่ว่าหรือว่าปิดปรับปรุงใหม่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งมุมมองของคนลาวเนาะว่าเขาเจ้ามีความรู้สึกจั่งใด หลังจากที่ว่าเห็นราคามันแบบเพิ่มขึ้นหลายเนาะครับเนาะ เนาะพี่น้อง ข้อมูลเนาะที่มาก็คือทางเพจของประเทศลาวเนาะ เพจลาวโพสต์เพิ่นได้เขียนไว้ดังนี้เนาะครับ เพิ่นว่า กำหนดวันเปิดอย่างเป็นทางการวันที่ 2 ธันวาคมนี้ พร้อมทั้งปรับเปลี่ยนราคาขึ้นชมประตูชัยจาก 10,000 กีบเนาะครับ มาเป็น 30,000 กีบ สำหรับค่าเข้าชมแม่นเฉพาะขึ้นประตูชัยเท่านั้น ส่วนการย่างหลิ้นบริเวณประตูชัยแม่นบ่เสียค่าใช้จ่ายเนาะครับ ก็คือมันแน่นอนอยู่แล้วเนาะพี่น้อง <laughs> การที่ว่าเฮาไปย่างเล่นมันก็ต้องบ่ได้เสียอยู่เนาะ แต่ว่าไปขึ้นชมก็เสีย ก็ถือว่า ถ้าว่ามันสมควรเนาะพี่น้อง จากคือแต่ก่อนน่ะนะ 5,000 กีบมันขึ้นแบบ ว้าว สองทบเลยเนาะพี่น้อง แต่ว่าขึ้นทบหนึ่งยังแบบ ขึ้นทบหนึ่งก็ยังว่าไคนะพี่น้อง ขึ้นทบหนึ่งจากตัวอย่างมา 5,000 ก็เป็น 10,000 เนาะ เป็น 40,000 กีบยังไค อันนี้คือแบบขึ้นตั้ง 30,000 เนาะ จากที่บ่าวนุเคยไปแต่ก่อนก็ถือว่าโอเคเนาะพี่น้อง ราคาก็บ่แพงสำหรับคนลาวเนาะ แต่ว่าสำหรับคนไทยก็อาจจะแพงอยู่ประมาณ 30,000 กีบ เดี๋ยวมาเบิ่งมุมมองของคนลาวเนาะพี่น้อง ว่าเขาเจ้ามีความคิดจั่งใด คอมเมนต์ท่านแรกเพิ่นเว้าว่า ฮ่าๆๆ จีนเฮ็ดแล้วตบมือชมเชยทำแม่ หลังจากเพิ่นมาบูรณะให้เนาะ อันนี้เป็นคอมเมนต์ของคนลาวท่านหนึ่ง เพิ่นเว้าว่า แล้วก็มีคนลาวตอบกลับว่า ชมเชยเด้อ คนลาวขึ้นฟรีติ <laughs> แบบว่าความรู้สึกเนาะพี่น้อง ที่แบบว่าจากราคานี่นะ ที่มันขึ้นสูงไป คอมเมนต์ท่านที่สองเพิ่นว่า จีนประมูลแล้วติ จึงว่าเก็บค่าขึ้นแพงแท้เนาะ นี่แหละเป็นความรู้สึกแบบ โอ้ ไผก็ค่อนข้างว่าไหวหวั่นเนาะพี่น้องเนาะ คอมเมนต์ท่านนี้เนาะครับ เพิ่นว่า ปี 2019 อัตราแลกเปลี่ยน 297,000 กีบต่อ 1,000 บาท ค่าขึ้นผู้ละ 2,000 กีบ เพิ่นว่า มาปี 2023 อัตราเฟ้อขึ้น 630,000 กีบต่อ 1,000 บาท ค่าขึ้นอยู่ที่ 30,000 กีบต่อคน แล้วเจ้าคิดว่าปี 2028 เงินกีบจะขึ้นสูงเท่าใด ค่าขึ้นประตูชัยสูงเท่าใด เงินเดือนจะเพิ่มขึ้นเท่าใดเนาะพี่น้อง อันนี้คือความรู้สึกของคนลาวเขาเจ้าที่ว่า โอ้ หลายคนก็ค่อนข้างว่าไหวหวั่นเนาะพี่น้อง กับสถานที่ที่ว่าคนลาวเคยไปเที่ยว คอมเมนต์ท่านที่สองเนาะ เพิ่นว่า ให้เขาสัมปทานธาตุหลวงอีกนำเด้อ ถือว่า โอ้โห พี่น้อง แต่ละบ่อนนี่ก็คนลาวรู้สึกแบบไหวหวั่นเนาะ คอมเมนต์ท่านต่อมาเพิ่นว่า ค่าขึ้น 30,000 กีบ ควรแจกน้ำดื่มให้เขาเจ้าแหน่ตุกหนึ่ง เฮ็ดคืออยู่ไทย ค่าเข้าชมสถานที่สามารถเอาบัตรแลกน้ำดื่มได้หนึ่งตุกเนาะครับ นี่เด้ ก็คอมเมนต์ของคนลาวที่ว่าเขาเจ้าเคยไปเที่ยวประเทศไทยเนาะพี่น้อง คอมเมนต์ท่านนี้เนาะ เพิ่นเว้าว่าเกี่ยวกับประเทศไทยเลย เพิ่นว่า ประเทศไทยบ่ว่าสถานที่ใดก็ตาม คนเข้าฟรี คนต่างชาติจั่งเสียเงิน ประเทศลาว คนลาวก็เสียเงินทุกที่ บ่ไหวเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แต่ละคอมเมนต์ คอมเมนต์ท่านต่อมาเพิ่นได้ตอบกลับเพิ่นว่า เฮาก็ว่าเห็นแต่ลาวนี่แหละเก็บทุกอย่างเนาะ คนลาวแท้ๆ เข้าธาตุหลวงยังเสียเงินเนาะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นที่เพิ่นตอบกลับกัน คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นว่า ไปเที่ยววังเวียงก็เสีย มีแต่แนวเสีย ปานนั้นอยากให้เที่ยว นี่แหละครับพี่น้อง คือคอมเมนต์ของคนลาวเนาะ ที่แบบมีความอัดอั้นใจนะพี่น้อง หลังจากที่ว่าเห็นสถานที่แบบเป็นของคนลาวเองเนาะ แต่ว่าเป็นหยังคือต้องได้เสียเงิน ที่แบบว่า คำว่าเสียมันพอประมาณเนาะพี่น้อง ส่ำ 5,000 เนาะ 5,000 หรือว่าบ่รู้ก็บ่เสียหลายดอกพี่น้อง สำหรับสถานแบบ สำหรับเสียส่ำนี้นะ แต่ว่ามันเสียเกินไปเนาะ การที่ว่าเฮาเป็นคนลาวแบบ สถานที่นี้มันเป็นของคนลาวนะพี่น้อง เป็นของคนลาวเนาะ ที่ว่าอยู่กับคนลาวมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นะพี่น้อง เป็นแบบสถานที่แบบว่าเป็นมิ่งขวัญก็ว่าได้เนาะ เป็นสัญลักษณ์ของประเทศลาว เป็นสัญลักษณ์ของเวียงจันทน์เนาะพี่น้อง ก็คืออีกบ่นานนี้จะเป็นบุญพระธาตุหลวงเนาะพี่น้อง ประมาณวันที่ 27 ในเดือนนี้เนาะ วันที่ 27 เดือนนี้ก็จะเป็นบุญธาตุหลวงเวียงจันทน์ แน่นอนอยู่แล้วพี่น้อง สถานที่แบบที่ว่าดังๆ บ่าวนุเชื่อว่าอยู่นครหลวงก็มีแต่ธาตุหลวงกับประตูชัย แล้วก็อันนั้น หอพระแก้วเนาะพี่น้อง ที่ว่าหลายๆ คนที่ว่ามักไปหั้นแหละ บ่ว่าจะไปเที่ยว หรือว่าไปเที่ยวเวียงจันทน์ก็ต้องได้ไปเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นมุมมองเนาะครับ แล้วก็ความคิดของคนลาว อันนี้คือบ่ฮู้เนาะพี่น้องว่าเพิ่นเก็บขึ้นสูงย้อนว่าสาเหตุใด หรือว่าปัจจัยแรกก็เป็นนำเงินเฟ้อบ่เนาะ เป็นนำเงินเฟ้อหรือว่าจั่งใด หรือว่าคือคนลาวสงสัยบ่ว่าจีนสัมปทานเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นมุมมองของคนลาวเนาะ คือบ่าวนุเองก็รู้สึกว่ามันแพงไปเนาะพี่น้อง มันแพงไปหลายสำหรับการที่แบบเฮาเป็นคนลาวอะนะพี่น้อง เฮามีสิทธิ์แบบเที่ยวชมเนาะ แต่ว่าแตกต่างกันกับประเทศไทยที่เพิ่นเว้าว่าประเทศไทยคนไทยเนาะ จะเข้าชมสถานที่ใดเกี่ยวกับเป็นวัดวาอารามบ่ หรือว่าเป็นสถานที่เก่าแก่เนาะ ก็คือเข้าฟรีเนาะพี่น้อง แต่ว่ากลับมาเบิ่งบ้านเฮาเป็นหยังคือแบบต้องได้เสียแบบถึงแบบหลายขนาดนั้นเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นความคิดของบ่าวนุเนาะพี่น้องว่าบางครั้งอาจจะเกี่ยวกับเงินเฟ้อบ่เนาะพี่น้อง แต่ว่าเงินเฟ้อมันก็คือเป็นหยังคือแบบมันสูงเกินไปเนาะพี่น้อง มันสูงสำหรับคนลาวเฮาที่แบบว่าบางคนเนาะพี่น้อง หาเช้ากินค่ำอะนะ การที่ว่าจะพาครอบครัวไปเที่ยว คนหนึ่ง 30,000 กีบพี่น้อง ไปเป็นครอบครัวเนาะ คิดเบิ่งประมาณห้าคนนะพี่น้อง ห้าคน 3 5 15 150,000 กีบ สำหรับการไปเที่ยวเป็นครอบครัวเนาะพี่น้อง แค่สถานที่เดียวเนาะ ถือว่าเสียเงินไปเป็นแสน <laughs> โอ้โห บ่ได้เที่ยวหยังเลยเนาะพี่น้อง บ่ได้ไปไสเลยเนาะ ขึ้นประตูชัยบ่อนเดียวก็เบิดเงินเป็นแสนนะ โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็มาโอ้ลมกันจักเล็กจักน้อยเนาะ ตามภาษาบ่าวนุอะนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำพี่น้องเด้อครับ แต่ว่าเข้ามาแล้วเนาะครับ ฝากเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอลาโต พ้อกันใหม่โอกาสหน้าครับ สบายดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย